รู้จัก 6 นิสัยที่จะพาคุณสู่ความสำเร็จ ไปดูกันเลยค่ะ วันนี้ครูทิพย์นะคะจะมาคุยเรื่องของคนที่ประสบความสำเร็จ เราเห็นคนมากมายที่ประสบความสำเร็จ เคยสงสัยหรือตั้งคำถามกันบ้างหรือเปล่าคะ ว่าเขาเหล่านั้นทำอย่างไรถึงได้ประสบความสำเร็จ ถ้าคุณทำตามได้นะคะ ไม่แน่ชีวิตคุณอาจจะพลิกเปลี่ยนไปจากเดิมก็ได้ค่ะ ข้อ 1 ค่ะ ทุ่มเทกับเป้าหมายของคุณ คนที่ประสบความสำเร็จ เขาจะหาวิธีมองปัญหาจากหลายๆมุม ว่ามีแนวทางไหนที่จะช่วยเขาออกจากปัญหาและอุปสรรคเหล่านั้นได้ เพื่อไม่ให้ปัญหาเหล่านั้นเป็นตัวกั้นขวางเขาสู่เป้าหมายที่เขามุ่งหวัง ข้อ 2 เรียนรู้ที่จะปฏิเสธ สังเกตไหมคะหลายๆท่านมักจะได้รับงานที่ตัวเองไม่ได้อยากทำหรือต้องไปเกี่ยวข้องกับสถานการณ์ ที่เราไม่อยากร่วม การกล้าที่จะปฏิเสธค่ะ ย่อมดีกว่านะคะที่คุณจะใช้เวลาไปกับงานเหล่านั้น ซึ่งมันไม่ได้สร้างคุณภาพของงานขึ้นมาเลย หากงานเหล่านั้นทำให้คุณต้องเสียเวลา จากแผนของคุณ คืองานนอกต่างๆที่ดึงเข้ามาเนี่ย ทำให้เป้าหมายของคุณล่าช้าหรือสะดุดหยุดลงเนี่ย คุณต้องมีทักษะในการปฏิเสธ ที่จะไม่รับสิ่งเหล่านั้นเข้ามาเพราะเวลาของการทำงานของคนเราเนี่ยมีค่ามาก สิ่งที่สำคัญคุณต้องรู้ว่าลำดับความสำคัญก่อนหลังอะไรคือสิ่งที่คุณควรทำ และอะไรคือสิ่งที่คุณไม่ควรทำเพื่อที่คุณจะได้ไม่ต้องเสียเวลา อย่างไม่มีประโยชน์ไปกับสิ่งเหล่านั้น ข้อ 3 การวางแผนและเขียนสิ่งที่ต้องทำในแต่ละวัน ถ้าคุณไปอ่านหนังสือที่สอนเรื่อง เทคนิคการพัฒนาตัวเอง หลายๆเล่มจะเน้นเรื่องการวางแผน คือแต่ละวันคุณต้องจดมีการบันทึกว่าคุณจะต้องทำอะไรบ้างในแต่ละวันมันจะทำให้คุณรู้ว่าเมื่อคุณวางแผนดีแล้วมันก็จะลดปัญหา ว่าคุณได้ละเลยหรือหลงลืมเรื่องที่คุณตั้งใจหรือเป็นเรื่องที่คุณวางแผนไว้ ซึ่งมันอาจสำคัญสำหรับคุณ สิ่งที่คุณจะต้องเริ่มทำคือในทุกๆเช้านะคะ ควรเริ่มใช้เวลาสักเล็กน้อยในการวางแผนจดบันทึกค่ะว่า ในหนึ่งวันเนี่ย คุณตั้งใจจะทำอะไรบ้าง ตอนไหนช่วงไหนเวลาไหนจัดสัดส่วนของเวลา นี่คือสิ่งสำคัญค่ะเป็นการใส่ใจรายละเอียดมันเป็นขั้นตอนแรกของการวางแผนเลยนะคะเป็นสิ่งที่จะทำให้คุณสำเร็จได้ ภายในวันนี้พยายามจัดการให้เป็นไปตามแผนที่วางไว้เพียงแค่แผนงานใน1วันค่ะ ถ้าคุณทำแผนไว้แล้วเขียนระบุไว้ แล้วคุณสามารถทำให้มันสำเร็จได้ นั่นแหละค่ะถือว่าคุณสำเร็จเป้าหมายระยะสั้นใน1วันของคุณแล้วการวางแผนระยะไกลที่เป็นเดือนเป็นปี คุณก็ย่อมสามารถจัดการกับมันได้แน่นอน และข้อ 4 ยอมรับการวิพากษ์วิจารณ์ในมุมมองของคนที่อยากจะพัฒนาตัวเองค่ะคุณจำเป็นต้องกล้าฟังเสียงวิจารณ์ต่างๆคำวิจารณ์นั้นน่ะที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณเพราะมันเปรียบเสมือนเสียง ที่สะท้อนออกมาเหมือนกระจกที่ส่องคุณคำวิจารณ์จำนวนมากมันจะกลายเป็นข้อมูลที่จะทำให้คุณได้แก้ไขจุดอ่อนจุดเสีย และมองเห็นจุดดีของคุณคุณจะมองออกค่ะว่าคุณควรจะปรับปรุงด้านไหนบ้างหรือควรจะเสริมในจุดไหนต้องแก้ไขอย่างไรส่วนไหนที่คุณจะต้องเพิ่มขึ้นนั่นจะทำให้คุณกลายเป็นคนที่เก่งมากขึ้นยิ่งถ้าเราศึกษาข้อด้อยข้อที่มีปัญหาของเราพัฒนาให้มันดีขึ้นแล้ว เราก็จะกลายเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญแต่สิ่งสำคัญนะคะคุณต้องไม่ลืมในการแยกแยะ สิ่งที่คนวิจารณ์คุณ เพราะต้องไม่ลืมว่าบางคนอาจจะวิจารณ์ด้วยเจตนาไม่ดีต้องมองว่าคำพูดเหล่านั้นมันมีประโยชน์กับคุณมากขนาดไหนสิ่งใดที่เป็นประโยชน์นำมาปรับปรุงปรับใช้แต่สิ่งใดที่สร้างผลลบหรือสร้างพลังลบให้กับคุณ ละทิ้งค่ะไม่ต้องมองมัน โดยเฉพาะหลายๆคนค่ะที่ทำโซเชียลเน็ตเวิร์ก เจอถ้อยคำที่เป็น ถ้าเป็นเรื่องของการบูลลี่กันไม่ว่าเป็นสภาพร่างกาย รูปร่างหน้าตาหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ย ซึ่งมันไม่ใช่สิ่งที่จะทำให้เราได้พัฒนาตัวเองนะคะ ตรงนั้นให้ละทิ้งและวางลงอย่าใส่ใจ ถ้ามันไม่ได้เกี่ยวข้องกับเนื้อหาของงานเรา ไม่ใช่การพัฒนาให้ดีขึ้นแต่เป็นการวิจารณ์อย่างสร้างพลังลบยิ่งถ้าคุณเก็บไว้ไม่ได้สร้างผลดีให้กับเราค่ะ มองแต่สิ่งที่ทำให้เราเกิดพลังบวก จะดีมากกว่านะคะและข้อ 5 เชื่อในสัญชาตญาณของคุณถ้าพูดแบบนี้ก็อาจจะมองว่าอ้าวถ้าใช้สัญชาตญาณแล้ว มันจะดีจริงหรือคือถ้ามองดูมันอาจจะมองว่าเสี่ยงการตัดสินใจอะไรบางอย่างที่ใช้สัญชาตญาณในการวิเคราะห์ หรือตัดสินใจแต่หลายๆครั้งค่ะเราทำอะไรจนเราหมกมุ่นกับมันมากๆเนี่ยมันจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เรียกว่าสัญชาตญาณผุดขึ้นมามีเหตุผลลึกๆที่มันจะบางครั้งหาเหตุผลไม่ได้ถ้าใน ในเรื่องของหมอดูหรือคำพยากรณ์เราอาจจะเรียกสิ่งเหล่านี้ว่า sense หรือ gift นะคะบางครั้งหลายๆครั้งในการเลือกทำงานในขณะที่เราหมกมุ่นอยู่กับงาน หาทางออกหาการตัดสินใจได้ยากลำบากมีคำตอบผุดขึ้นมาในสมองเรามันอาจจะมีเหตุผลลึกๆซ่อนอยู่ซึ่งตอนนั้นณขณะนั้น เราไม่สามารถหาเหตุผลมารองรับวิธีการเหล่านั้นได้ว่ามันมีที่มาอย่างไรและมันจะมีความเป็นไปได้ขนาดไหนที่จะสำเร็จบางครั้งค่ะเราก็อาจจะ ฟังเสียงในใจเสียงจากสมองเราบ้างบางครั้งจิตใต้สำนึกเราก็มีความน่าเชื่อถือนะคะนอกจากเราจะหาข้อมูลในการมาประกอบการตัดสินใจแล้วเราต้องไม่ลืม ถาม เสียงที่อยู่ในใจเราด้วยบางครั้งข้อมูลเป็นร้อยเสียงที่อยู่ในใจเราอาจจะเป็นคำตอบสุดท้ายที่ถูกต้องก็ได้ค่ะ ข้อ6ข้อสุดท้ายแล้วนะคะเสี่ยงค่ะถ้าพูดว่าเสี่ยงเนี่ยหมายถึงอะไรคะบางครั้งสังเกตไหมคะว่า ในการทำธุรกิจหรือการตั้งเป้าหมายอะไรของคนที่ประสบความสำเร็จมันเป็นการตัดสินใจอยู่ในความเสี่ยงเลือกที่จะเสี่ยง เพราะอะไรคะหลายคน ยังสร้างอาณาจักร safe zone ครอบคลุมตัวเองไว้มองว่าการอยู่แบบเดิมๆ มันปลอดภัยดีไม่อยากออกไปลองอะไรเพราะการออกไปลองนั่นคือความเสี่ยงมันเป็นการสูญเสียค่ะถ้าคุณไม่ยอมเสี่ยง ถ้าบอกให้คุณเสี่ยงเนี่ยคุณคงบอกว่ามันเป็นเรื่องยากและคงไม่มีทางเป็นไปได้หรอกทำไมฉันต้องเอาชีวิตฉันไปเสี่ยง ฉันขออยู่แบบปลอดภัยไม่ออกไปลองอะไรหรอกแต่คุณรู้ไหมคะ การที่คุณไม่ยอมเสี่ยงยังคงอยู่ใน safe zone ของคุณอยู่ในตำแหน่งที่คุณมั่นใจว่ามันปลอดภัยแล้วอย่างเช่นคนทำงานประจำฉันมีเงินเดือนประจำอยู่ทำทุกวันนี้ก็ดีอยู่แล้ว คนทำธุรกิจแบบเดิมๆไม่ยอมเปลี่ยนแปลงเรื่องการทำงานฉันไม่ยอมเสี่ยงที่จะเปลี่ยนวิธีการใหม่ๆหรอกฉันอยู่แบบนี้ก็ดีแล้วฉันได้เท่านี้ฉันก็พอใจแล้วนั่นแหละค่ะคือจุดที่คุณไม่ได้รับการพัฒนาเสียโอกาสค่ะมันเป็นการเสียโอกาสที่คุณจะได้เปลี่ยนแปลงชีวิตคุณเพราะอะไรคะคนที่จะประสบความสำเร็จเนี่ยเขายอมในเรื่องเหล่านี้ค่ะ ไม่งั้นเราจะไม่ได้ CEO อย่าง Apple Facebook Instagram นักธุรกิจเหล่านี้ความเป็นไปไม่ได้ที่ทุกคนมองเขาทำให้เป็นธุรกิจหมื่นล้านพันล้านในปัจจุบันนี้หรืออย่างอาลีบาบาค่ะธุรกิจพวกนี้มีใครคิดบ้างไหมคะ Amazon เหมือนกันธุรกิจออนไลน์เป็นพันล้านหมื่นล้านจะเกิดขึ้นได้แบบนี้ถ้าไม่มีคนที่มุ่งมั่นและกล้าเสี่ยงออกจาก safe zone แต่อย่างไรก็ตามนะคะ การเสี่ยงเนี่ย ไม่ใช่ว่าจะเสี่ยงแบบบ้าบินอย่างเดียว เพราะการเสี่ยงหลายๆครั้งเนี่ยคุณต้องประเมินค่ะ การที่การศึกษาข้อมูลมาอย่างดี การวางแผน การเตรียมความพร้อม ทุกอย่างนี้จะเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้การเสี่ยงของคุณเป็นการเสี่ยงที่ ออกจากเซฟโซนสู่ความสำเร็จได้สิ่งใหม่ๆมีชีวิตใหม่ที่ดีกับเขาสักทีหนึ่งปลดล็อกตัวเองจากเรื่องเดิมๆสู่ชีวิตที่ดีขึ้นจริงๆ6นิสัย6พฤติกรรมเหล่านี้ มันเป็นนิสัยง่ายๆค่ะใครๆก็ลองทำได้กล้าไหมคะกล้าที่จะเปลี่ยน กล้าที่จะไปสู่ความสำเร็จถ้าคุณกล้าลงมือทำค่ะยังมีเรื่องอีกมากมายที่ครูทิพย์ครูหนึ่งครูนุชจะนำมาเสนอในช่องสามเสียงสอนดี อย่าลืมนะคะ ฟังแล้ว มีความรู้สึกยังไงหรืออยากรู้เรื่องอะไรอีก กระซิบส่งคำถามกันมาได้ใต้คลิปนี้ แล้วเราจะหาคำตอบมาให้ค่ะ ส่งมาได้ใต้คลิปนี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะกับคลิปหน้ามีอะไรน่าสนใจจะนำเสนออีกนะคะ